สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้ำอ้อยมีดคมหวานนะคะ วันนี้นะคะใกล้สิ้นเดือนแล้วเนาะน้ำอ้อยก็เลยมีโปรดีๆนะคะ มีมีดตลับลูกปืนเยอรมันแท้นะคะ SKF นะคะ อยู่ 3 เล่มเนาะน้ำอ้อยก็เลยมาจัดโปรให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ วันนี้นะคะในราคา 900 บาทนะคะ น้ำอ้อยมีปอกให้ด้วย แล้วจัดส่งให้ฟรีด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ วันนี้มีอยู่ 3 เล่มเนาะ <laughs> วันนี้เหมือนพูดเร็วเนาะ <laughs> 3 เล่มแต่พูดเร็วมากเลยนะคะเล่มที่1นะคะวันนี้สวยจริงๆนะคะ สันคอสแตนเลสแล้วก็ด้ามจับเป็นไม้พยุงด้วยนะคะ ลายไม้พยุงก็สวยมาก อันนี้เล่มที่1เนาะ เล่มที่1ยาวอยู่ที่ 12 นิ้ว กว้าง 2 นิ้ว สันหนา 6 มิลนะคะ ไล่เรียวปลายไปนะคะ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ 450 กรัมนะคะ อันนี้คือเล่มที่1นะคะให้ลองคมๆให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะคะ คมมากเลยนะคะ เล่มที่1นะคะ สวยนะคะ ราคา 900 บาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะน้ำอ้อยมีปอกให้ด้วย ดูลายไม้พยุงนะคะ เล่มที่1นะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 450 กรัมเนาะ วันนี้โปรเพราะมี 3 เล่มนะคะ ลูกค้า ต่อไปเล่มที่2นะคะ เล่มที่2นะคะ ความยาวของเขาอยู่ที่ 12 นิ้วนะคะ กว้าง 1 นิ้ว 7 หุนนะคะ สันหนา 6 มิลนะคะ หนัก 500 กรัม เล่มนี้หนักขึ้นมานิดนึงเนาะ ทรงตัวนี้ ดูสวยนะคะ เพราะเหมือนอ้อยว่าเหมือนกรุคีนิดนึงเนาะ ความเป็นอย่างเงี้ยเขามาอย่างนี้นะคะ ปลายแหลมอย่างเงี้ยค่ะ สวยนะคะ เล่มที่2นะคะ แล้วก็เป็นด้ามไม้พยุงสันคอสแตนเลสนะคะ ดูไม้พยุงนะคะ อันนี้ลายอีกลายหนึ่งนะคะ สวยมากเลยค่ะ มี3เล่มนะคะ ลูกค้า จัดโปรให้นะคะ สิ้นเดือนเนาะ ต่อไปเล่มที่3นะคะ ความยาวอยู่ที่ 12 นิ้ว กว้าง 2 นิ้ว สันหนา 6 มิลนะคะ ไล่เรียวปลายไปนะคะ หนักอยู่ที่ 450 กรัมนะคะสำหรับเล่มนี้นะคะ อันนี้ลายไม้นะคะ ลายไม้พยุงนะคะ สวยมากเลยค่ะ ตรงนี้มันก็จะเป็นรอยของตลับลูกลายของตลับลูกปืนนะคะแล้วก็เป็นรอยตีร้อนนิดๆนะคะ ตรงนี้นะคะ สวยค่ะ คือยังไงอ่ะก็รู้ว่าเป็นตลับลูกปืนอ่ะ แท้อะค่ะ ก็จะมีรอยนิดนึงนะคะ รอยเส้นของเขาอะค่ะ ตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ สวยนะคะ อ้อยลดให้นะคะ วันนี้ 900 บาทจะส่งให้ฟรีนะคะ ปลายทางก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ แล้วน้ำอ้อยก็มีปอกให้ทุกเล่มด้วย เดี๋ยวอ้อยดูให้ดูนะคะ ปอกอ้อยแถมให้ยังไงเนาะ เดี๋ยวนะคะ ให้ดูตัวอย่างนะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ อย่างนี้เลยที่อ้อยจะส่งให้นะคะ ราคาดีด้วยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจทักมาได้นะคะ 0933017943 นะคะ หรือแอดไลน์ข้างล่างนี้เลยนะคะ วันนี้น้ำอ้อยจัดโปรสิ้นเดือนนะคะ ใครสนใจทักมาได้นะคะ ตลับลูกปืนเยอรมันแท้นะคะ ด้ามจับเป็นไม้พยุงด้วยนะคะ สวยจริงๆค่ะวันนี้นะคะ วันนี้นะคะ น้ำอ้อยต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ